สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่ปีสี่นะคะพี่บี้นะคะดังนั้นก็จะมาพูดคุยกับพี่บี้เกี่ยวกับการฝึกงานด้วยนะคะอ่าแนะนำตัวอีกทีนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่บี้นะคะ มาจากสาขาการจัดการเวชระเบียนและเวชสถิติโรงพยาบาลค่ะ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ
พี่บี้ไปฝึกงานที่ที่ไหนมานะคะ
โรงพยาบาลกรุงเทพระยองค่ะ
อ่าแผนก
เวชระเบียนและเวชสถิติโรงพยาบาลค่ะ
อืมทีนี้น่าสนใจมากเลยว่าพอพี่บี้รู้สึกว่าได้ไปฝึกงานแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าการเรียนกับการฝึกงานมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
มีความแตกต่างมากเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ ตอนไปเข้าฝึกงานครั้งแรกนะคะ ก็มีความตื่นเต้นค่ะว่าเราจะเจอเคสยังไงอะไรยังต่างๆ แบบว่า
อืม
ก็กลัวว่าเราจะทำได้ไหม แต่พอไปทำจริงนะคะ
อืม
พวกพี่ๆเขาใจดีมากๆค่ะ แบบค่อยๆสอนเราแบบแต่ละเคส เคสไหนไม่เข้าใจเราก็สามารถปรึกษาพี่เขาได้ค่ะ
อืม อ่าซึ่งในตอนเรียนนั้นยังจำแพทย์ได้ยากไหมก็อาจจะแอบยากอยู่เนาะอืมยากเพราะว่ามันก็เป็นการเรียนรู้คำศัพท์ทางการแพทย์ควบคู่กับภาษาอังกฤษด้วย
ยากค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนเรียนในห้องนี้ก็คือเรียนแบบเข้มข้นมาก
ใช่เข้มข้นมาก
ซึ่งตอนแรกพี่บี้ก็คิดว่าจะทำได้ไหมแต่ก็ก็อยากจะพัฒนาตัวเองก็เลยไปฝึกที่แผนกนี้อืมแล้วทีนี้หลังจากนี้ก็คือพี่บี้อะได้รับคำชมด้วยนะทุกคนแล้วก็คือทำได้เนาะเช่นเคสอะไรบ้างที่ได้ทำ
ๆใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ หนูได้ทำทุกเคสเลยค่ะ ไม่ว่า
เช่นเช่นเอา
ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ แบบพวกผู้ป่วยเรื้อรังแบบมะเร็งต่างๆ
อืม อืม
เพราะว่าเพราะว่าโรงพยาบาลกรุงเทพระยองมีแบบโรงพยาบาลมะเร็งศูนย์มะเร็งด้วยค่ะ
อืม อ่า
ก็เลยได้ทำ
โอ้ซึ่งซึ่งตอนเรียนอะเราก็คิดว่าก็ก็เปิดในห้องเรียนเนี่ยเนาะทำไปกับเพื่อนก็ยังมีเพื่อนแต่ตอนนั้นเราไปทำคนเดียวฉันจะทำได้ไหมแต่เราก็ได้พยายามแบบพัฒนาตัวเองเรียนรู้ปรับปรุงตัวเองด้วยเนาะว่าพี่บีนะก่อนไปฝึกงานอะรู้เลยว่าพี่บีอะเตรียมตัวเองมากๆแล้วก็แบบมีการมาไล่ดูในสิ่งที่เรียนไปแล้วอันนี้ก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆแล้วก็เป็นตัวอย่างให้น้องๆด้วยในการฝึกงานโดยจริงๆแล้วอะพี่บีคิดว่าตัวเองเป็นคนเรียนเก่งไหม
ใช่ค่ะ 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 ไม่ค่ะ
ไม่เก่งเลย
ไม่เก่ง รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งแบบ
<laughs> ไม่เก่งซึ่งอาจารย์ก็อืมอืม
ไม่ได้ถนัดแบบศัพท์แพทย์อย่างเงี้ยแบบรู้สึกก็ไม่ได้ถนัดขนาดนั้น
เออใช่เนาะเนาะอืมอืมแล้วอาจารย์ก็แอบเป็นห่วงเนาะแต่พอทีนี้พอฝึกงานกลับมาแล้ว present แล้วก็แบบเฮ้ยว้าวมากแล้วอาจารย์ก็ได้เห็นถึงพัฒนาการดังนั้นก็เลยอยากจะสัมภาษณ์นี่แหละดังนั้นเนี่ยพี่บี้ก็ได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆในเรื่องของการที่เราเอ่อไม่ไม่ต้องไปกลัวอ่าเก่งไม่กลัวกลัวไม่พยายามไม่พัฒนาตัวเองมากกว่าเนาะเราต้องขยันแล้วก็มีใจมีใจที่จะเอ่อเรียนรู้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับน้องๆฝึกงานเนี่ยพี่ๆเขาก็จะสอนงานให้เราดีอยู่แล้วดังนั้นเราไม่ต้องกลัวใช่ไหมพี่บี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยพี่ๆเขาพร้อมที่จะสอนเราแบบสอนเรามากๆอะค่ะ
อืมอืม อ่าดังนั้น
แบบสงสัยอะไรก็สามารถถามได้แบบโรคนี้ทำไมถึงให้อันนี้อันนี้พี่ๆเขาก็อธิบายว่าทำไมทำไม
อ่า อ่าซึ่งมันก็เป็นความรู้ที่เราได้จากประสบการณ์จริงในหน้างานจริงๆด้วย
ใช่ ใช่
ว้าวอย่างนี้ก็คือพี่บี้จะกลายเป็น medical coder หรือว่านักเวชสถิติที่ที่ดีที่เก่งของประเทศไทยอีกคนหนึ่งแน่ๆแล้วทีนี้มีอะไรสุดท้ายนี้มีอะไรฝากบอกน้องๆหกเก้าบ้างหรือว่าน้องๆที่กำลังเรียนอยู่
อืม อยากจะบอกว่าน้องๆนะคะว่าอย่าไปคิดว่าตัวเองแบบไม่เก่งเลยแบบทำไม่ได้แน่นอนอะไรอย่างนี้แต่คือถ้าเราพยายามนะคะมันทำได้อยู่แล้วเราสามารถ
อืม ใช่แล้ว อืม
ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้แบบตั้งใจเรียนในห้อง
นี่ ค่ะ
ถึงแบบว่าอาจจะแบบ ไม่ได้เก่ง
อืม
แบบว่าทำไม่ได้แน่เลยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่ถ้าพยายามเราพยายามฝึกฝนเราทำได้แน่นอนค่ะ
อืม ทำได้แน่นอนแล้วตอนนี้พี่บี้ก็จะเรียนจบแล้วเพราะว่าเหลืออีกแค่หนึ่งเทอมก็จะได้ไปฝึกงานแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นเป็นถือว่าเป็นต้นแบบให้กับน้องๆอีกสามชั้นปีนะคะแล้วก็เชิญชวนน้องๆหกเก้ามาเรียนด้วยกันเนาะพี่บี้เนาะ
ใช่ อยากจะบอกว่าอยากให้น้องๆทุกคนนะคะเปิดใจมาเรียนการจัดการเวชระเบียนและเวชสถิติโรงพยาบาลนะคะเพราะว่า
อืม ใช่แล้ว
เพราะว่าอาจารย์น่ารักมากนั่นคืออาจารย์ปิงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นที่จะผลิตบุคลากรด้านเวชสถิติให้กับประเทศไทยนะคะดังนั้นก็มาเรียนที่มหัวเฉียวกันเยอะๆนะคะมาเป็นเด็กเวชระเบียนด้วยกันค่ะทุกคน